ทำไมต้องจัดงานศพก็ไม่จําเป็นต้องจัดก็ได้งานศพเนี่ยจัดก็ได้ไม่จัดก็ได้ไม่จําเป็นตายระยัดเข้าเตาเลยก็ได้ได้หมดเพราะมันช่วยแต่คนตายไม่ได้แล้วเออมันแค่เป็นการไว้อาลัยของคนเป็นอยู่แค่นั้นเองแต่คนตายเกี่ยวข้องอะไรงานศพไหมไม่เกี่ยวข้องแล้วเขาตายไปแล้วมันจะเกี่ยวข้องอะไรเพราะฉะนั้นจัดจัดก็ได้แล้วแต่จะไม่จัดก็ได้แล้วแต่เหมือนกันใครไม่มีเงินก็ไม่ต้องไปจัด หลวงตามหาบัวเนี่ยจัดงานศพแม่ท่านเองรู้ไหมจัดยังไงดําริแท้ดําริแรกของหลวงตามหาบัวเนี่ยแม่ท่านเสียชีวิตท่านจะให้ตั้งศพตอนเช้าไม่ต้องกุศลาด้วยตั้งไว้เพื่อไว้อะไรเฉยให้ญาติโกีิการไว้อะไรก้วท่านเทพแล้วบ่ายเนี่ยจะเผาเลยแต่พวกอ่าพวกลูกศิษย์ลูกหากับพวกญาติเนี่ยเขาขอกันว่าให้ตั้งไว้สักคืนหนึ่งจะได้บอกจะได้บอกพวกญาติโกธิการเนี่ยมามาเผาศพกัน อาหลวงตาก็เลยยอมว่าอให้ตั้งไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้เผาอย่างเงี้ยตั้งไว้เฉยๆไม่มีการมากุศลากุศลาคือกุศลกุศลาธรรมมาเนี่ยมันคือการอาศัยธรรมะาให้เกิดกุศลกุศลาธรรมมาก็คือกุศลทั้งหลายที่เป็นธรรมอากุศลาธรรมมาก็คืออากุศลทั้งหลายที่เป็นธรรมธรรมอันเป็นอกุศลทั้งหลายอ่ะกุศลาคือกุศลอากุศลาคืออากุศล ไม่ได้เขาสวดการกุศลารรมากุศลารรมาก็เพื่อพูดล่วงเรื่องว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดกุศลอะไรเป็นเหตุให้เกิดอกุศลแล้วจะดับเหตุของอกุศลได้อย่างไรจะเจริญกุศลได้อย่างไรนี่คือเรื่องของการกวดสวดกุศลาอ่าดังนั้นหลวงตามหาบัวจึงบอกว่าไม่ต้องมาสวดกุศลาอะไรให้เราเราทำของเราเต็มหัวใจอยู่แล้วไม่ต้องเสียเวลามาสวดเพราะมันไม่ได้เลยแล้วมันได้ไปแล้ว มันนั่งสวดตอนตายมันเกิดประโยชน์แล้วมันไม่เกิดประโยชน์แล้วมันไม่มีแล้วกุศลาช่วยอะไรไม่ได้แล้วมันตายไปแล้วแสวหาการเกิดอย่างเดียวแล้วดับเหตุปัจจัยไปหมดแล้วเราอัตภาพยอย่างเดียวตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนที่ทํามาแล้วอาจารย์ทํำยังไงเมื่อถึงเวลาก็ยัดเข้าเตาไปเลยจบไม่ต้องเสียตังเก็บตังไว้ให้คนข้างหลังได้ใช้เถอะอย่า,อามาเสียกับเสียเวล่เวลาการค่าเานานช,าช่านู่นเช่านี่เช่านั่นเสียอย่างเดียวคือเสียค่าเผาอาจารย์เตรียมของตัวเองไว้หมด ถ้าตายก่อนไปบวชเรียมไม่หมดแล้วทาทุกอย่างไม่หมดจดทุกอย่างไว้หมดต้องทาอะไรบ้างเงินตรงไหนเอาไปทําอะไรอ่ายัดเข้าเตาเลยไม่ต้องมานั่งจัดยัดไม่ต้องไปซื้อลงศพด้วยเอาทั้งตัวนย่างไยัดเข้าไปเสียดายหรือจะซื้อลงจริงๆไปซื้อบาละพันสองพันนะ่ะไอโลงที่ไม่ต้องมีลงมีลายอะไรไหมอัดธรรมดานะ่ะต่อเข้าไปยัดเข้าเตาไปจบไม่ต้องมีใครมายืนไว้อะไรหน้าตรงหน้าเตามายืนไว้อะไรต่อหน้างานศพไปต้องเสียเวลา ตอนกูมีชีวิตอยู่ไม่เห็นมีใครโผล่หัวมาแต่พอกูลากูตายนี่สัญหาจะมากันจังมาทําหาอะไรการไม่ต้องมามาก,กูก็คุยกับมึงไม่ได้เออถ้าจะมาให้มาตอนกูมีชีวิตอยู่นี่กูยังพูดตักเตือนสั่งสอนดูดาว่ากล่าวกันได้ตามความเป็นจริงตามธรรมยังให้ธรรมะเป็นทานได้กูตายไปแล้วจะให้อะไรเป็นทานได้ให้ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะยัดเข้าเตา ไม่ต้องไปเสียดายค่างานไม่ต้องไปจัดค่างานส่งงานส่งงานแสบอะไรเสียดายเสียดายตังไม่ต้องไปถวายซองพงซองพ้าอะไรไม่ต้องเอาใครมาบางสกุลหาเหวอะไรเสียเวลากระดูกระจายค่าสับปะเลยให้เราเก็บเก็บโยนลงน้ํไปด้วยไม่ต้องมาเก็บไปด้วยเสียเวลาเก็บทําไมเปลืองพื้นที่เออไม่ต้องระลึกถึงอะไรกันละไม่มีประโยชน์ในการลึกถึงเราลึกถึงพระพุทธเจ้านู่นระลึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านู่นไม่ต้องมาลึกถึงตัวบุคคลลึกถึงตัวบุคคลมีประโยชน์อะไร โยนข้าเตาเผาไปเลยแม้ถ้ามันเผากางแจ้งอย่างนี้ได้ในกรุงเทพไม่ผิดแล้วจะจะเผาที่ที่ในบ้านเนี่ยถางมาเลยต้นไม้เดี๋ยวเผาแม่งกลางที่บ้านตัวเองเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปก่กอกองฟอนก็ได้แต่มันผิดกฎหมายในกรุงเทพมันเผาไม่ได้อตำรวจจับพอดีแล้วบ้านมันอยู่ใกล้กับไปหมดแต่มันไม่ได้มันอันตรามันไม่ปลอดมันไม่ปลอดภัยมันเป็นการการจัดสดที่ไม่ถูกต้อง ยัดเข้าเตาไปเลยเสียงเงินแค่นั้นพอไม่เกินไม่กี่พันหรอกก็เผาได้แล้วทาไมต้องไปเช่าลงเช่าเรือไปปล่อยตามทะลงทะเลท้องมังกรมังกรหัวมังกรหางมังกรหำมังกรอะไรตามห่วงจุ้ยตามความเชื่ออะไรไม่ต้องนะนะไม่อยากไปอยู่ในตรงท้องมังกรหำมังกรอะไรท้องมังกรกับหำมังกรใกล้ๆกันนะกูไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นนะนะไปอยู่ํำหาอะไรไม่ต้องไปเช่าเรือออกทะลงทะเลเลยเสียเวลานี่โยนหลังบ่อนี่โยนลงน้าไปเลย ให้ปลามันแดกไปนั่นเสียเวลาคิดอะไรไม่ออกฝังข้างบ้านนี่ก็ได้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นมะขามก็ได้ใต้ต้นมะ่วงก็ได้ผ่าฝังไปเลยจะไปต้องไปเช่าที่ใส่กระดงกระดูอะไรไม่ต้องอนะ่ะมีประโยชน์หาอะไรตายไปแล้วจะไปรู้เรื่องหาอะไรนั่นแนหะฝังรวมกับหมาก็ได้หมาพี่กี่ตัวน่ะฝังอยู่ในบ้านน่ะฝังร่วมกันก็ได้ขุดที่เดิมก็ได้ฝังร่วมกับมันนั่นแหละ มันก็สัตว์เหมือนกันนะเราก็สัตว์มันก็สัตว์มาสัตว์ด้วยกันทั้งคู่นะถึงตายแล้วไปของทิ้งเหมือนกันไม่ได้วิเศษวิโสกว่าใครหมาตายคนตายก็ตายเหมือนกันนย่แหละตายไปของทิ้งเหมือนกันมันจะวิเศษวิโสอะไรกว่าใครจะคนตายจะหมาตายก็ตายเหมือนกันตายคือกันออของทิ้งเหมือนกันทั้งคู่ไม่มีประโยชน์ทั้งคู Water ่เ like ป็นซาาศพเหมือนกันทั้งคู่ไ wow. ม่มีประโยชน์ การสั่งเสียว้วหมดแล้วอย่าใครอย่าใครมาฝืนนะอออย่ามาฝืนทีเดียวเชียวจะเขียนขู่ไว้กูจะมาหักคอมึงทุกคนเลยนะใครจะพ่อจะแม่จะตามนะเดี๋ยวจะเขียนขู่ไว้เลยนะอ่าจะตามมาหักคอจะตามมาคอยหลออคอยหลอนี่เขียนการลึกไว้เลยนะเขียนพ่วงท้ายไว้เลยแนบหมายเหตุนี่นี่ปลาลอ,อนี่มีปลาปลาลอลิงจุดด้วยหมายเหตุกูจะขู่ไม่ให้หมดนะใครจะมาทาผิดจากนี้ไม่ได้นะ อย่าตามจองล้างจองผ่ามันจองล้างจองผ่ามอะไรจะเขียนขู่ไว้ไงเขียนขู่ไว้ก่อนเก็บเงินไว้กินข้าวเธอเก็บเงินกันไว้อยู่ตามยามแก่ยามทุกยามป่วยยามเก็บยามไข้เธอจะเอาเงินไปเสียเวลากับงานศพเลยไปเสียเวลากันทำไมกับงานศพเปลืองเงินเปลืองทองสิ้นเนื้อประดาตัวกันบางคนเนี่ยจัดงินศพจนล้มจมก็มี เอาให้พอประมาณใครจะจัดก็จัดไว้ไนีไม่ได้ว่าอะไรนะอาจารย์พูดถึงตัวอาจารย์เองแต่ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนเนี่ยจะโยนเข้าป่าช้าก็โยนไปเถอะจะฝังในบ้านก็เลยจะฝังได้นะมันไม่ได้ไนงะแม่ถ้าฝังได้ฝังไปแล้วจะได้ไม่ต้องเสียตังค์สักบ,บาทจ้างคนมาขุดเัี่ยไม่กี่บาทเนี่ยขุดเลยขุดเราไปกี่ชั้นมืออิสลามก็ขุดแต่ขุดเราไปในที่ตัวเองเนี่ยฝังแม่งลงไปแต่ความจริงมันทําไม่ได้ไนงะ ถ้าเตาถ่านที่บ้านมันเผาโศกอาจารย์ได้จะจะ,จะจะจะให้เขาเผาอ่ะมันเผาไม่ได้ไงก็ได้ไม่ต้องเสียตังมีวัดที่เผาแบบไม่มีการทาพิธีเยอะแยะทุกวานเท่าก็เผาให้ได้หมดไม่ต้องทาพิธีอะไรก็ได้เราแค่แจ้งเขา <S <S เออเออบริจาคร่างกายก็ได้อ,อ,อาจารย์ก็ยังไม่ได้บริจาคร่างกายสักทีดี๋ยวถ้าบริจาคร่างกายมอแล้วก็ต้องเขียนให้นายกรมใหม่ไม่ต้องอามาเผาที่นี่ให้เขาจัดการไปเลยไม่ต้องเสียตังสักบาทเลยจบ ยังไม่ได้เขียนล่ายังไม่ได้เขียนเนี้ยยยังยังไม่ได้ทําเรื่องบริจาร่างกายเงี้ยเออบริจาร่างกายก็ได้เกิดประโยชน์ด้วยเอาไปเลยแล้วไม่ต้องกลับมาทําพิธีศพอะไรทั้งสิ้นเผาไปเลย,ยเนี่ยเผารวมกันน่ะแลเะเผากองกันน่ะแหละดีแล้วพ่อแม่ไม่ต้องเสียเงินเก็บเงินไปใช้ชีวิตยังอยู่อีกนานไม่รู้จะตายตอนไหนอ่ะแต่ละคนอ่ะเออ เก็บเงินไว้ใช้ชีวิตเถอะเอาเงินไว้คนเป็นใช้อาจารย์เห็นบางคนบอกทําชาปนากิจไว้เอาไว้ทําศพตอนตายแหมมันยังมีอัตตาตัวตนยังมีกิเลสตัณหาแม้กระทั่งตายไปแล้วยังหวงว่าศพจะไม่มีคนทําแสนหนึ่งนะ่าเอาไปททำงานศพนะให้เอาไว้ทางานศพจัดอย่างนี้อย่างนั้นนะแหมยังมีอัตตาตัวตน,ตนกิเลสตัณหาตัวเองตายไปแล้วไม่ได้เห็นยังจะมานั่งพะวงแสนหนึ่งนะเก็บไว้ให้ลูกหลานมันใช้เถอะเอามาเป็นภาละ บริจาคออนไลน์ก็ได้เราเข้าไปบนออนไลน์ก็ได้พิมพ์ว่าบริจาคร่างกายเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์อยู่แล้วมั้งไปลงทะเบียนตัวนั้นก็ได้อ่ะหรือไปบริจาคที่โรงพยาบาลจุฬาก็ได้โรงพยาบาลจุฬาสภาการา์ไทยอย่างเงี้ยโรงพยาบาลอะไรใหญ่ๆเขาจะมีรับบริจาคศพให้เป็นอาจารย์ใหญ่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลที่มีการสอนคณะแพทย์อ่ะคณะแพทยศาสตร์เขาจะมีรับบริจาคร่างกายเพื่อให้นักศึกษาแพทย์เขาเรียนอย่าหลงผู้คุณหลงพ่อคุณถ้าก็ให้เอาร่างกายถ้าไปไปอะไรนะ ไปบริจาคอะนะไปทำเนี่ยพวกลูกศิษย์ลูกหามันจะไม่ยอมอะตอนแรกอ่ะเถียงกันจะไม่ยอมเอาจะเอาศพท่านมาหากินต่อด้วยความเร็วซามต่ําช้าของคนเนี่ยมันสุดยอดคิดเห็นยังไงกับการที่วัดทําศพหมาแมวการทําศพหมาแมวมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอืมแต่จริงๆมันไม่ใช่กิจของพระไงางทีพระไม่ควมายุ่ง่กับเรื่องพวกนี้ไงพอเวลาเห็นว่าเป็นไรายได้ก็เลยมาทําอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะ ผมบอกย่าไปแล้วถ้าผมตายไม่ต้องจัดอะไรสักอย่างเผาเลย